อ่าแมนยูกับวูฟ แมนยูวูฟแฮมตัน
โอ้โห ยากเลยว่ะ
ไม่ได้กดดัน
มึงจะคิดเฮียอะไรยากวะไอสัตว์แมนยูเล่นในบ้าน
เอาแมนยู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 
โอ้
ไม่รู้จักวูฟหรือเปล่า
รู้จักไอ้กูก็ฟอร์มให้มัน ยินดีด้วยครับ
ยัง
อาร์เซนอล
ได้แชมป์
เจเต้สุดยอด แชมป์อะไรนะ แชมป์อะไรนะผมไม่รู้จักเลยเขาเอาแชมป์กับแชมป์มาชนกันใช่ปะ
อะไร
แชมป์อะไรกับแชมป์อะไรมาชนกันนะที่ไอแซมอธิบายกูนะ
บอกเดี๋ยวบอกรู้ไง
ไอ้เหี้ยบอลไอ้นี่คอมมูนิตี้ชิล
เออ
แชมป์พรีเมียร์ลีกกับแชมป์เอ
เออ
แชมป์เอฟเอ
ฟเอครับ
อืม
แต่ว่าแมนซิตี้มันในนี้ใช่ไหมมันได้
แต่ว่าไอ้นี่ ได้ได้ทุกแชมป์ไงปีแล้ว
เออก็เลยเอาอาร์เซนอลมาเล่น
แล้วมันได้อันดับสองในลีกไงพรีเมียร์ลีกจะเปิดฤดูกาลแล้ว
อืม
ใช่แล้ว
ตอนนี้ก็บอกให้ใส่เสื้อใส่เสื้อเอาทีมที่ตัวเองเชียร์มาไอสัตว์
ไม่มี
มาทรงเฮียอะไรก็ไม่รู้พวกมึงเนี่ย
ไม่รู้ไอ้เหี้ย
อย่างน้อยกูก็เสื้อบอลเนาะอ่ะ
ไอ้นู่นยูเวนตุสเลยเฮีย
เออ
<laughs> ข้ามลีก
พูดถึงวันนั้นดูนะเสียดายนะที่หลับ
อ่ะ
อ้าว
หลับ
นี่มันไม่ได้ดูเว้ยวันที่อาร์เซนอลเจอแมนซิตี้
มันกูไม่ดู กูไม่สบาย
อืม
แต่ว่าอีกวันนึงอ่ะมาดูเป็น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 ไม่เป็น
อ๋อ ไฮไลท์เหรอ
full match เลย
อ๋อพูดมัน
อืม
โหรู้สึกดีนะ
ฟอร์มอาร์เซนอลใช่ไหม
รู้สึกรู้สึกว่า มัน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 ฟูใจนิดนึง
คือยังคือปีนี้ก็คือลุ้นแชมป์แน่นอน
ก็กล้าพูดเลยว่าลุ้นแชมป์ไม่
แชมป์แน่แชมป์แน่
ก็เท่าที่อาร์เซนอลเสริมตัวก็ดูแล้วเป็นคู่ชนกับแมนซีได้ดี
ไม่ลุ้นแชมป์
อันนี้ก็มันมีมันมีคนบอกว่าใครจะเป็นทีมที่ท้าชิงแมนซิตี้เ
อืม
อืม
พราะเหมือนว่าแมนซิตี้นี่เขาก็แข็งแกร่งอยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ไอ้เหี้ยได้ใครอะโควาซิช
โควาซิช
อืม
ได้ไอ้ล่าสุดกองหลังอะกวาดิโอ
กวาดิโอ
สองตัวนี้
สองตัวนี้ปึกแล้ว
มันมันถูกจุดนะเพราะว่ากองกลางเขาเสียไอ้กุนโดกันใช่ไหม
กุโดกัน
อืม
แล้วได้โควาซิชมาโอ้มันก็แน่นอะแล้ววันนั้นยืนคู่กับโรดี้โหแจ๋วเลยตรงกลาง
เนียนเลย
อืมแต่ว่าจริงๆมันก็กูว่ามันก็มีมีช่องเหมือนกันนะเพราะว่าดูอาร์เซนอลเล่นอาร์เซนอลไม่กลัวไง
กูว่าเกมรุกอาร์เซนอลน่ะมันดีเว้ย
ใช่
เออ
มันเลยทำมันเลยดูว่าแมนซีมีช่องแต่เกมรุกอาร์เซนอลมันเคลื่อนกันเยอะ
อืม
มันขยับกันเก่งอะอย่างโอเดการ์ดอย่ารู้อยู่แล้วว่าบอลมันเคลื่อนบอลมันแทงช่องเป็นอะไรเป็น
มันมันระบบมันมันเหมือนมันทันกัน
อืม
แต่ว่าไอ้กูเคย ทำคลิปดูอาร์เซนอลนะหมายว่าที่ที่เล่าว่าอาร์เซนอลเนี่ยเขาเสริมมามันมันต่อยอดเพราะปีที่แล้วอ่ะได้รองแชมป์ใช่ไหม
อืม อืม ใช่
ลุ้นแชมป์เลยอ่ะแล้วก็เป็นจ่าฝูงประมาณ
ใช่
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ
ใช่
ใช่
ของฤดูกาลอ่ะแต่ว่ามาหลุดโค้งสุดท้าย
อืม อืม
อืม
แต่ทีเนี้ยเหมือนว่าอาร์เซนอลเขาไปต่อ ก็คือ เสริมเพื่อจะลุ้น
เสริมอ่า
ใช่
เพื่อจะต้องประสบความสำเร็จ
เสริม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 ที่ที่ ตรงจุดทุกตัวนะ
ใช่
อ่ะกองหลัง
อ่าตรงหลังก็ได้เอ่อยูเรนทิมเบอร์
ไอ้ทิมเบอร์
ทิมเบอร์เฮ้ย
มา
โหวันนั้นไอ้เฮียเล่นโคตรดีเลยอ่ะ
ของดีมากเลยเฮีย
เออโคตรดี
เล่นแบ็คซ้ายอ่ะเอา
ของโคตรดีเลย
โคตรดีโคตรดี
อยู่อ่ะ เออแบบ
โคตรดี
จริงๆมันดีตั้งแต่ที่ที่มันเล่นก่อนหน้านี้แหละเพราะกับกับสโมสรเก่าเออแต่พอมันพอมันมีความมั่นใจแล้วมันมาเล่นกับ
อาแจกใช่ป่ะเออ อืม
ทีมสโมสรใหญ่
ดีเลยอ่ะ
มันมันบวกบวกกับ ระบบทีมมันมันน่าจะปรับได้ง่ายด้วยแหละ
แล้วอีกอย่างเนี้ย เล่นได้ทุกตำแหน่งเลยกองหลัง
อืม
อืม
ถูก
แบ็คขวาได้แบ็คซ้ายวันนั้นเล่นแบ็ค
ใช่
เกมรับ
ซ้าย
แบ็กซ้าย
ได้เล่นหมดได้หมด
เออแล้วถ้าเป็นแบ็คแบ็คแล้วเล่นเป็นตัว invert เพื่อจะเข้าไปตรงกลางก็เล่นได้นะเพราะว่า
อ่า
เล่นได้
pre-season อาร์เตต้าใช้อยู่
ใช่
ใช่ใช่
กูดูดูอาร์เซนอลแวบๆอยู่
ใช่
ตัวเลือกตรงกลางมันหลากหลายมากขึ้น
แล้วก็ เออ
อืม
ด้วยนะกูว่านะมัน
อืม
พอพอมันไม่ได้เล่นเป็น false nine ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเมื่อก่อน
อืม
พอมีหน้าเป้าที่เป็นไคฮาวเวิร์ดมา
อืม
มันเลยทำให้กองหลังมันพะวงกองกลางฝั่งตรงข้ามมันพะวงกับหน้าเป้าที่มันตายตัวแล้ว
อืม
พอเล่นเป็น false nine อ่ะมัน
อืม
มันก็เลยแบบ
คือตอนเนี้ยมันยืดหยุ่น
เออ
ใช่
ระบบยืดหยุ่น
ใช่
ใช่
ระบบอ่ะมัน ได้นักฟุตบอลที่เล่นได้หลายหลายบทบาท
หลายตำแหน่งเพราะฮา
ใช่
หลายตำแหน่ง
เวิร์ดก็เล่น false nine ได้
แล้วเป็น playmaker ก็ได้ถ้า
อืม
อืม
จะลงมาต่ำก็ได้ตอนนี้คือตอนนั้นมันต้องแก้ตรงที่ว่าเคซุสเจ็บไง
ใช่
อืม
อืม
ใช่ปะ
ใช่
วันนั้นก็เลยเห็นไคแบบเข้าไปเล่นข้างบนขึ้นไปเล่นข้างบน
แต่แฟนบอลอาร์เซนอลเขาบอกว่าห่วยห่วยแต่ ที่กูดูนะ กูว่ามันโอเคนะเออ
ว่ามันมีประโยชน์นะ
ไม่ครับจริงๆมัน
มัน
การเคลื่อนที่กัน
มันเสียบอลยากนะเว้ยมัน
มันไม่ได้ กองหน้าไม่ได้ต้องทำประตูอย่างเดียวไง
เออ
มันมีองค์ประกอบอื่นเก็บบอลดึงตัวประกบหาช่อง
ใช่
ให้กองหลังตามเขาไปเพื่อเปิดช่องอย่างอื่นมากกว่าอะไรเงี้ยมันได้ได้หลายอย่างหลายมิติ
อืม
ก็เท่ากับว่าตอนนี้ก็เหมือนแบบว่าถ้าจะมีสักทีมหนึ่งที่มาแข่งกับแมนซิตี้เนี่ยก็เป็นอาร์เซนอลนะ
ก็มองว่าอาร์เซนอลเหมือนกัน
เออ
คือเมื่อเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาที่ที่กูไม่ดูแต่มาดูแมตช์เต็มนะ
อืม
กูว่ามัน ทีมมันจะเล่นคล้ายๆกันนะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ย
โอ้วันนั้นจัดนี่เลยสี่สองสามหนึ่งชนกันเลยสองทีมเลยซิตี้อาร์เซนอล
เออ มันมัน
วัดกันไปเลย
น่ะ
มันจะไปไปไป แบบไปครองบอลสู้แมนซิตี้มันไม่มีทีมไหนกูว่าในโลกอ่ะสมมตินะตอนนี้นะนะตอนนี้นะน่าจะน่าจะครองบอลสู้
เออ
นี้
แมนซิตี้
เหนียวสุดละ
เออลำบาก
อืม
แต่อาร์เตต้าเขาก็โอเคนะกูดู
แต่คือมุมที่กูดูนะตอนแรกอ่ะได้ดิแคนไลท์มาใช่ไหม
อืม
แล้วก็ไอ้ปาเต้เนี่ยจะเอายังไง
เออ
ตอนนั้นนะที่ที่ตอนไลท์เข้ามาเหมือนจะมาแทนปาเต้
อ๋อ อ๋อไปเออเออเออ
แต่ไปไปมาคือเล่นมันเล่นด้วยกันได้
โหแล้วมันแล้ว
ไอ้เหี้ยแล้วแบบลงตัวเลยอ่ะตรงกลางอ่ะ
เหมือนก่อนหน้านี้มีปาเต้ก็มีข่าวว่าจะไปเหมือนกันป่ะใช่ไหม
ใช่ไปลีกซาอุอะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะ
เออ
เฮ้ยแต่ว่าตอนนี้อาร์เซนอลขาดปาเต้ไม่ได้จริงๆอ่ะ
เออ
มันดีตั้งแต่
ไอ้เหี้ยเออ
ฤดูกาลที่แล้ว ของดีจริง
ใช่ปาเต้นี่มันขาดไม่ได้
ยิงไกลได้ตัดเกมได้ลุกรับได้หมด
เออ
อืมอืม
แล้วมันยิงบอลดีจริง
อ่ะ เฮ้ยแต่ว่ามีคนหนึ่งอ่ะแม่งก่อย เพราะว่าพอคุยเรื่องบอลแล้วนั่งเงียบเลยไอ้สัตว์
ใครวะ
พี่ก้อยกูฟังอยู่
เมื่อกี้บอก
นี่กูวิเคราะห์อยู่กูรู้กูกูรู้หมดเลยที่พูดมากูรู้หมดเลยนะ
แล้วกุยบุรีอ่ะเสริมอะไรบ้างกุยบุรี
อ่าอาร์เตต้า
เฮ้ยแล้วทำไมผมเผ่าตัดบ้างดิ
อืม
ไม่จริงกูกูก็ไม่ได้เข้าข้างทีมตัวเองนะ
เออ
แมนยูก็เสริมโหดนะถ้าได้ปาวานมาอีกคนหนึ่ง
ไอ้ยมีข่าวอยู่
มีข่าว
ปาโลมา
ไอ้ยเอาเป็นว่าตอนนี้ก็คือได้เมาส์
ได้เมาส์ฮอยลุน
คนหนึ่งฮอยลุนฮอยลุนมีข่าวว่าเจ็บใช่ไหมหรือว่ายังไงวะ
โอนั้น ฮอยลุนลงซ้อมวันนี้แล้ว
ลงซ้อมแล้วใช่ไหมเออ
ซ้อมแล้วกับ พี่คาริงตัน
แล้วก็
โอนาน่า
โอนาน่า
อืม
แล้วก็อีแวนสี่คน
อีเวน
อีแวนก็ต้องนับด้วยนะเพราะว่าเอาเข้ามาปีนี้
นับ ก็เสริมมาเหมือนกัน
แล้วถ้าเจอแมนซิตี้ยังเล่น
ก็รอดูปาวานว่าจะ
ได้เท่าอาร์เซนอล
แล้วเป็นไงพอใจปะ
ลง เอา
ขุมกำลังหมายถึงว่าขุมกำลังตอนเนี้ย
เอาที่มีอยู่เหรอ
ตอนเนี้ยลงตัวยัง pre-season จะ
ก็พอใจนะแต่ว่าเมาส์ยังยังไม่ค่อยเข้าร่องเข้ารอยกับทีมเท่าไหร่
แล้วมีภาพจำอยู่นี่ ไอ้ที่ยิงจ่อๆวืด
ก็ได้ก็ได้สองช็อตในแมตช์เดียวกันเลยโอ้โห
เมาก็ดี อืม
เออแต่หมาย
ว่าดี
ว่าเมาเมา
ถึงว่า
ไปทั่วไอ้เหี้ย
เมาอาจจะต้องปรับปรับจูนกับคาเซมิโร่แล้วก็บรู
ฮะ
พูดไปเรื่อยดีอะไรดี
โน่หน่อย ในจังหวะการการสร้างเกม
มึง เออมึง
ไอ้ที่นั่นเป็นที่อะไรนะ
เขาบอกเขาบอกเขาพูดไปเลยว่าดีมึงรู้มันเมาส์ไหนนะ
รู้
มึงใช้ยี่ห้ออะไร
โลจิเทค
เออ
<laughs> ไหนทำท่าไง
ฮะ
ทำท่าไงเมาส์
นี่
เฮียปัญญาอ่อนที่ว่า
เฮ้ยสัส แล้วไอ้เทนฮากเขาใช้เมาส์ตรงเล่นตรงไหนวะ
<laughs> เล่นเป็นอีริกเซนนั่นแหละ
หน้าคอม
ตรงกลางเลยเหรอ่ะ
ใช่ตรงกลาง
สี่สามสามป่ะหรือว่าไงสี่สองเหรอ
เอ่อ
ปกติเมาส์เล่นหน้าคอม
กลางสองตัว
กลางตัดตัวเดียว ก็คือคาเซมิโร่
อ๋อยืนยืนกลางเนี่ยสามตัว
ใช่ยิงกลางสามตัว
มีเมาส์มีคาเซมิโร่อีกคนหนึ่งใครเฟส
สี่สามสาม
แม็กโทเมเน่หรือไง
ช่วงนี้เขาจะไปไอ้นี่แล้วไม่ใช่เหรอ
เมาส์คาเซมิโร่บูโน่
อ๋อเหรอบูโน่ไม่เล่นตัวบนเหรอว่าแบบไปเล่นแบบตัวไป
บูโน่ ยืนอย่างนี้เลยก็คือมันสลับสามารถสลับกับเมาส์ขึ้นลงขึ้นลงได้
อ๋อ
อ๋อ
แต่ว่าคาเซมิโร่ตายตัวตัดเกม
อ๋ออ๋ออ๋อเฮียอะไร
อ๋อ เพราะปกติเมาส์ตัวบนไงรู้อยู่ปกติเมาส์เล่น
เหรอ
มึงพยายามอย่าไปทักหามันมากเชื่อ
กองหน้า
อ๋อ
กูเออ
<laughs> ใช่เหรอ
ไอ้มัน
เออเอาวิ่งหาช่อง
อย่าไปคุยกับมัน
เอ้ยแต่เมื่อกี้ให้มันนั่งเงียบๆอยู่ก็ดีนะ
เออเอออย่าไปคุยกับมัน
มึงไปสะกิดมันนะมันกำลังจะซึมเลย
ไม่ใหญ่มันมีใหญ่มันมีซีนหน่อยไง
ไม่ซื้อไม่ซื้อกูฟังกูฟัง กูฟังกูวิเคราะห์
เออ
อ๋อโอเคโอเค
อยู่รู้วะนี่กูวิเคราะห์ลิเวอร์พูลวิเคราะห์อาร์เนอลวิเคราะห์แมนยู
อ๋อ
มีทีมในใจไหมฤดูกาลต่อไปเนี่ย
คือ ไม่มีไม่มีเลย
ไม่ฤดูกาลต่อไปอ๋อ
ทีมไหนชนะก็เชียร์ทีมนั้น ก็แข่งแข่งเวลาแข่ง
แล้ว
นี่มึงดูบอลเอาสังคมนี่หว่า
กันทีมไหน เออ
แล้วข้างบนอ่ะฮอยลุน
ข้างบนถ้าถ้าถ้า
ดีนะชอบปะชอบปะ
วาดวาดภาพไว้นะที่ที่จะเข้ามาก็คือฮอยลุนซ้ายเป็นแรดฟอร์ดขวาเป็น
เออ
ซันโชเพราะซันโชโชว์ฟอร์มโชว์ฟอร์ม
โอ้โห
pre-season ดีมาก
แรชฟอร์ดมันเก่งมากนะแม่งโคตรไวเลยอะ
เก่ง ไวและแข็งมากด้วย
เออ
อืม
แข็ง
เอาว่าลุ้นลุ้นเบียดอาร์เซนอลเบียดแมนซิตี้ลุ้นแชมป์ได้ไหม เอาแล้วลุ้นแชมป์มานะ
โอ้ฤดูกาล
ก็
เอามึง
หน้า
มัน
มาขนาด
มึงโอ้โห
ก็ลุ้น
เนี้ย
ลุ้นหมด
ได้ไหม
นี่มึงกลัว
แหละ
ลุ้นได้นะ
อาร์เซนอลขนาดนั้นเลยเหรอ
เออ
ออกตัวดีๆอ่ะ
ที่จริงก็ก็ยังลุ้นได้ถือว่าลุ้นได้
ใช่ มันลุ้นได้ทุกทีมแหละ แต่รู้
พูดไม่เต็มปากถ้าได้ปาวานมาจะลุ้นเต็มเพราะว่าแบ็คขวาแมนยูมีปัญหา
เหรอ
แบ็คขวามีสองตัวแล้วจะเอาอีกเหรอ่ะ
สองตัวที่มี
ดาดาโลกับวันบิสซาก้า
มันดีเด่นคนละอย่างเลย ไม่มีใครครบเครื่องเลยไง
โอ
ดาโลออก
้
พอไปสุดเส้นก็จริงแต่เปิดออกทะเล
อืม
วานบิซาก้าเกมรับ คือเป็นที่ยอมรับแต่เกมรุก ไม่ได้เลยสร้างการสร้างสรรค์เซนส์การจ่ายบอลมันจ่ายบอลทื่อๆมากเลยไป
อืม
อืม
ตรงๆกลับตรงๆมันมันไม่มีการแบบตัดเข้าในไม่มี
แสดงว่ามันไม่เคยดูคลิปเพื่อนเราอะ เล่นแบ็คขวา
เออ
ใครไอ้เฮียพีเหรอ
เออ
ไอ้เฮีย
กูว่าเพราะมันดูมากกว่า
วิ่งเนี่ยต้องตีเส้นอย่างนี้นะ
ตรงกว่าเส้นขอบสนามอีกไอ้เหี้ย
แม่งวิ่งตามไอ้นี่เลย
ก็มันบอกแล้วมันวิ่งทางตรงอย่างเดียวไอ้สัส
แล้วพูดถึงว่ามึงเจอเจอแบบแมนยูเจออาร์เซนอลเงี้ย
ไม่ไม่วิ่งทางอื่น
คิดว่า
ก็กูเชียร์แมนยูให้กูเจอแมนยู
ไม่หมายถึงหมายถึงว่าคิดว่ายากเท่าฝีมือเทียบกับแมนซิตี้แล้วกลัวกลัวปะ
ก็อาจจะ อาจจะสู้ได้แต่สู้ได้ยาก
หมายถึงแมนยูกับอาร์เซนอลนะ
อืม
ใช่แมนยูอาร์เซนอล
ไม่ใช่มันมัน
อ๋อไม่ไอ้แมนยูยังกลัวเลยเหรอ
ไม่ได้
โอ้มันไม่ได้
เฮ้ยกู
กลัวกู
กลัว
ว่าไอ้นี่ด้วยแหละ
ไม่ได้บอกว่ากลัวแต่กูบอกว่า
เออ
บอลสมัยเนี้ย มันพูดกันไม่ได้แล้วว่าใครเก่งกว่าใครเข้าใจป่ะมันไปวัดกันที่หน้างานอย่างเดียวแล้ว
โอ้โห
บางทีมันก็ต้องเป็นเรื่องของแท็กติกเล่น
แท็กติกของโค้ชหน้างาน
แล้วก็วันนั้นด้วยนะว่าเล่นออกมาแล้วมันใครดีกว่ากัน
แผนของ
สมมุติว่าเราเตรียมแผนมาดีมากแต่ฝั่งตรงข้ามดับตัวแก้ทางอ่ะ
อืม
อีกแบบหนึ่ง
ใช่
ทีนี้ดูว่าคนตอนเนี้ยที่เห็นว่าอาร์เซนอลเนี่ย เพราะว่าอาร์เซนอลเขามีภาพแล้วไงคอมมูนิตี้ชิลด์ไง
อืม
เล่นกับแมนซิตี้ชัดเจนเนี่ย
ใช่
ชัดเจนมาก
ใช่ปะมันเลยเห็นภาพแต่ว่าช่วง pre-season ทีมอื่นมันก็ไม่ได้แบบบางที pre-season มันมันเป็นการทดลองเป็นการนี่มากกว่ามันก็เลยแบบยังไม่เห็นภาพจริง
อืม มันยังไม่ใช่ร้อยเปอร์เซ็นต์
แต่
เอา
นั้นนะ
อย่างอาร์เซนอลมันเห็นจริงแล้วไงของจริงมันเล่นไปแล้ว
จริงๆแมนซิตี้ก็ ก็ใส่เต็มเหมือนกันนะอาร์เซนอลก็เหมือน
เต็ม
ก็เต็มเออ
ใส่เต็มทั้งคู่เลยนะ
เออไอแมตช์เนี้ยกูยังหาแซมอยู่เลยว่าเอ้ยอันนี้คือเตะแบบไม่ได้คิดอะไรหรือเปล่าก็เลยว่าดูสูสีกับแมนซิตี้แต่แต่ในใจกูคิดว่าเอ้ยมันไม่ได้มีถ้วยไม่ได้มีอะไรเอ้ยไม่ได้มันมันมันไม่ใช่แบบว่าถ้วยสำคัญหรือถ้วยใหญ่
ใช่
ก็ไม่
อันเนี้ย
ที่กูคิดแบบนี้แต่ว่าเออ
มันก็ ศักดิ์ศรีอะวะกูว่า
หนึ่งศักดิ์ศรี
แต่แต่คือเล่นเต็มที่
เออ
สองมันเป็นถ้วยสร้างความมั่นใจก่อนเปิด
ทั้งคู่เอ้ยเซต
ใช่
ฤดูกาลเลยนะ
แล้วมันเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่ฤดูกาลจริงจะเปิดไงมันใส่เต็ม
จะเปิด
อืม
แน่นอนเออ
ซิตี้ก็เล่นเต็มที่เลยใช่ป่ะอย่างนี้คือเต็ม
ใช่
ชุดใหญ่ทั้งคู่
ทีม เออ
ก็วันนั้นสถิติอะไรต่างๆซิตี้ดีกว่าหมดเลยนะ
ไม่คือบอล
ใช่ใช่
ครอง
รายการ
ใช่
บอลจ่าย
เนี้ยโห
ใช่
บอล
บอลรายการนี้
ใช่
มันคุมเกมได้หมดเลยแต่ว่ามันยิงไม่
เป็นรายการเก่าแก่
ใช่
ได้อาร์เซนอล
ที่เป็น เป็นธรรมเนียมประเพณีมาตั้งแต่ไหนแล้วว่าก่อนเปิดฤดูกาลต้องเอาแชมป์สองแชมป์มาเจอกัน
อ๋อแต่ว่าเดี๋ยว
เพื่อเป็นการเพื่อเป็นการเหมือนเขาเรียกว่าเป็นสัญญาณเตือนว่าจะเปิดฤดูกาลแล้วนะ
แต่ว่าก็ต้องระวังนะปีแล้วลิเวอร์พูลเล่นกับแมนซิตี้อะไรกันเนี้ยลิเวอร์พูลชนะ
อืม
สามหนึ่ง แล้วพอเปิดฤดูกาลจริงก็เละเทะไปเลย <laughs> เอ้ยอีกนิดนึงแมนยูอำลากัปตันแฮร์รี่หน่อยดิเป็นไงไปเวสต์แฮมแล้วอะ
เดี๋ยวจะจัดแมตช์พิเศษให้ด้วยราชมัง <laughs> จริงๆก็ ไปก็ไม่ได้เสียใจอยู่ก็ไม่ได้ดีใจอ่ะ
แต่ก็ไม่ได้ผิดคาดหรอกเพราะว่ามัน
เออ
หลายๆอย่างนะ
ทั้งหลุดตัวจริงหลุดปลอกแขนฟอร์มการเล่นที่เขาคงเส้นคงวาของเขามาแบบนี้
อ่าปอกแขน เออ เฮ้ยแต่กูว่าถ้าไปเล่นกับเวสต์แฮมแล้วได้เล่นตลอดต่อเนื่องกับทีมแบบระดับแบบเนี้ยระดับกลางๆอะไรเงี้ยว่ามันน่าจะดีนะ
สม่ำเสมอ เพราะจริงๆเขาเก่งมาจากทีมระดับกลางนะกับเลสเตอร์
อืม
อืม
เก่งมากเลยนะตอนนั้นนะคือแบบเหนียวจริงๆถึงค่าตัวพุ่งที่สุดแล้วนะตอนนั้นนะ
อืม เออ
ถ้าเขาเก่งขนาดนั้นแล้วลิเวอร์พูลจะซื้อมาไหมซื้อซื้อไป
ไม่ซื้อดิซื้อทำไมอ่ะ <laughs> นี่ไม่ซื้อเออส่วนลิเวอร์พูลก็
อืม
อ่ะ
ตอนนี้
เปลี่ยนปอกเปลี่ยนกัปตันแล้วนี่
เอากัปตันย้ายไง
กัปตัน กัปตันย้าย
ย้าย
เอ้ยกัปตันย้ายไปอยู่ลีกไหนนะ
ย้ายไป
ย้ายไปอยู่กับเจอราร์ดไง
ซาอุปะ
เจอราร์ด
เออเอาอิติฟัต
อ๋อ
ไปซาอุหมด
แล้วก็ไอ้ฟาบินโญ่
ฟาบินโยก็ไป
อิติฮัต
ทีมอะไรวะเอาอิติฮัด
ของโรนัลโดอ่ะอยู่โรนัลโดป่ะ
อืม ไม่ใช่ โรนลโดอานาเซอร์มาเน่มาเน่ไปอยู่กับโรนัลโด
อานาเซอร์ เอามาเน่ เออมาเน่อยู่โรนัลโด
เออไอ้เหี้ย
เตเลสอีก
สนุกสนานเลยสัตว์ลีกซาอุ
เตเลสอีกนะ ซาอุนี่โคตรคึกคืนเลยนะบอกให้
อืม
ถ้าเมสซี่ไปอีกคนบุสเกตไปอีกนี่แม่งสุดๆเลยนะ
เฮ้ยแล้วไอ้ไอ้ ซาอุนี่เล่นเล่นเล่นไอ้ไอ้นี่ปะไอ้ เอเออะไรวะเอเออบ้านเราอะเอซี
เอฟซี เหรอ
ใช่ไงก็
บ้านเราปะ
เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกไง
ใช่
ใช่ปะ
อืม
ใช่อยู่ที่ว่าเราจะได้เข้าไปเล่นหรือเปล่า
เออ
เราก็มีไงมีบุรีรัมย์มีแบงคอกไง
เออ
อ๋อเออใช่
เออ
บอล
ที่มันถูก
ใช่
สโมสร
กันนะ
ใช่ใช่
เออ
เมื่อกี้มึงยังพูดถึงลิเวอร์พูลไม่จบเลย
ก็ยากหน่อย ต้องรอบลึกๆหน่อยนะถึงจะมีสิทธิ์ได้เจอ
ลิเวอร์พูลก็ลุ้นแชมป์ปีนี้
ไม่ตอนนี้คือ
ลุ้นแชมป์
อัปเดตหน่อย
เป็นไงเสริมตัวแล้วเป็น
หวังแชมป์เลย
ความมั่นใจของของมึงอะ
ยังไงบ้าง
มั่นใจ
เสริมตัวแล้วเป็นไงบ้างเสริมตัวตอน pre-season ที่ผ่านมาสองสองกองกลางที่ได้มา
คือ กลางอ่ะ ตอนแรกอ่ะ มันมันตอบโจทย์แล้วล่ะ เพราะว่าไอ้มิลเนอร์เกตาแชมเบอร์เลนหมดสัญญาไง
อ่าอ่า
ก็ได้ซูโบสไลกับแม็กลิเตอร์มามันก็โอเคใช่ป่ะแต่ทีนี้ก็คือปัญหาคือเฮนเดอร์สันกับฟาบิโยย้ายเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นปัญหา
แม็กเตอร์ กลางรับไม่มี
เออนี่ก็
กลางรับนี่
ไปจีบไอ้ลาเวียมาเป็นเดือนละ อืม ตอนนี้ก็คือ
เฟสเฟส
เฟสไม่เอา
เอ้ย
ย้ายข้ามขั้วไม่ได้
ตอนนี้เขาพี่
ฮะ
ฮอ
มึงมันข้ามขั้วได้ไงแล้ว
ฮอยลุนจองเบอร์สิบเจ็ดอยู่นะ
เหรอ
เออ
ฮอยลุนจองเบอร์สิบเจ็ดอยู่
ข้ามได้
ไม่ใช่เฟสจะข้ามขั้วได้ไง
ข้าม
ข้ามได้
มันข้ามขั้วไม่
ได้
เออมันข้ามได้
ได้เฟสมันจากแมนยูอ่ะ
ข้ามได้
ฮะ
มันเคยมีข้าม
ข้ามได้
ใครข้ามได้วะ
ขั้วปะ
นี่
ก็เราข้ามได้
โอเว่น อ่า
มีคนข้ามได้ด้วยมีใครข้ามขั้ว
มีคนพยายามจะข้ามอยู่ <laughs> ไปเยี่ยมเปลี่ยนเรื่อง
เออ
แล้วแล้วตอนนี้มีข่าวอะไรเพิ่มเติมไหมกับใครยังไง
ตอนนี้เหรอ เดี๋ยวฤดูกาลมันจะเปิดสัปดาห์นี้นะ มีข่าวลาเวีย ยื่นไปสามรอบ
อ่าลาเวียแล้วลาเวียที่เราคุยกันตั้งแต่
อ้อ อ้อไปแล้วสามรอบนะ
ตั้งแต่แมนยูยังไม่ได้โอนาน่าเลยนะตั้งแต่ยื่นโอนาน่า
เออเป็นเดือนนะ
ลาเวียนี่ที่อยู่
แรกๆเลย
ซอลแฮมตัน
เซาท์ตันใช่ไหม
ลาเวียมันช้ามากเลย
ตัวรับ
อืมอันนั้นมีเวีย
อืม
อืมอืมไอ้สัส
เอ้ยไอ้ถ้าสำหรับอาร์เซนอลนี้กูอยากรู้ว่ามึงมึงคิดว่าทีมมึงยังขาดขาดอ่าเขาเรียกว่า
ยังอยากอยากได้ตำแหน่งไหนนักเตะแบบไหนอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่ไม่ทีมอ่ะยังขาดความไอ้นี่ไหมความสม่ำเสมอของการเล่นอ่ะฟอร์มอ่ะ
กูว่าอยู่
ว่ากูในความสายตากูคนนอกนะอันนี้คือกูไม่ได้เป็นแฟน
กูว่ามันอยู่ที่ประสบการณ์แหละ
หมาย
ว่า
รู้ว่า
ถึงเรื่องการนักเตะถูกไหม
กูรู้สึกว่าเขา
ไม่หรอก
ใช่
ไม่สม่ำเสมอนะฟอร์มอ่ะ
ตอนนี้มันมันความสม่ำเสมอต้องไปดูฤดูกาลจริงก่อน
ใช่ต้อง
ตอนนี้เออ
เพราะ
ดูฤดูกาล
มันหยุดแล้ว
ฤดูกาลมัน
หน้า
มันหยุด
ยังไม่เริ่ม แต่ตอนนี้คือมันเห็นการเตรียมทีมแล้วว่ามันพร้อมแล้ว
อืม
มันมาถูกทางมากเลยนะกับ
ใช่ มัน
pre-season แล้วก็มาช่วย
เพราะว่า
มันสู้
มัน
ตอนนี้
อ่ะ
ก็มาตรงนี้ใช่ไหม
ถ้าถ้าเทียบอาร์เซนอล
เบิร์ดจี
แมนยูลิเวอร์พูลเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ย
พีเอสมา
อืม
พร้อมสุดนะที่จะไปแข่งกับแมนซิตี้อ่ะลิเวอร์พูลยังไม่พร้อมกูว่าลิเวอร์พูลกลางรับไม่มีแล้วตอนนี้ไม่มีสักคนเลยนะ
อืม
แล้วเดี๋ยวเจอเชลซีวันอาทิตย์เนี้ยไม่รู้จะใช้ใคร
แล้ว pre-season ที่ผ่านมาใครยืนอ่ะ
สลับกันเล่นไปห้าเกมใช่ไหมสองเกมแรกใช้เทนเล่น
สลับ กลางรับอ่ะนะ
สองอ่าสองเกมหลังใช้โจนเคอร์ติสโจน
อืม
อ่า
เล่น
อืม
โจน
แล้วก็เกมล่าสุดใช้แม็กอลิสเตอร์เล่นไอ้ตำแหน่งเบอร์หกอ่ะมันเปลี่ยนตลอดเลย
แมคอลิสเตอร์มันเล่นได้อยู่แล้วถูกไหม
ถ้าถ้าถามว่าใครดีสุดก็แม็กอลิสเตอร์ดีสุด แต่เจอดามสตาร์ด
อืม
<laughs> มันจะไปวัดอะไรได้อ่ะ
มันเออมันก็
เออ
มาตรฐานทีมค่อนข้าง
แต่กูคิดว่าน่าจะได้เล่นกับเชลซีก่อนคืออาจจะใช้แม็กอลิสเตอร์ยืนก่อน
แมตช์เปิดฤดูกาลเลยใช่ไหมวันศุกร์นี้พรุ่งนี้
เออช่วงหรือว่าช่วง วันอาทิตย์เนี้ย
วันเสาร์
เนี่ย
เตะ
เอาว่าลิเวอร์พูลเออลิเวอร์พูลเตะ
สัปดาห์เนี้ยลิเวอร์พูลเตะวันอาทิตย์
ไม่ใช่แล้วอันนี้คือ
วันอาทิตย์
วะ
ฤดูฤดูกาลเริ่มยัง
อ้าวไม่ได้เตะศุกร์นี้ศุกร์นี้ใครเตะ
ศุกร์นี้แมนซิตี้
อ๋อแมนซีอ๋อ
แมนซิตี้เล่นก่อน อ่ะเดี๋ยวดูโปรแกรมแล้วกัน
อ่า
เดี๋ยวจะได้เผื่อให้ไอ้โบฟันธงหน่อย
เออบวกเคาะดีกว่า
อืม
นี่วันศุกร์เนี่ย
ว่า
คืนวันศุกร์นะตีสองเนี่ยเบิร์นลี่กับแมนซิตี้ แล้วก็วันเสาร์เนี่ยอาร์เซนอลคู่แรกเจอฟอเรสต์หกโมงครึ่ง
อืมหกโมงครึ่ง
ไม่อันนี้คือเริ่มฤดูกาล
เฮ้ย
เออ
แล้วใช่ปะ
ใช่
เนี่ยสัปดาห์นี้เปิดแล้ว
เจสซี่ลินการ์ดผมมา
อ้าวแล้วอย่างนี้ที่มึงบอกว่ามึงยังไม่ได้กลางแล้วมึงแล้ว
ใช่
ไม่แต่ตลาด
เล่นตอนไหน
ตลาดมันยังไม่ปิดไง
มัน ตลาดยังไม่ปิด
อ๋อยังซื้อได้อยู่
ตลาดนักเตะยังถึงหนึ่งหนึ่งกันยา
ยัง
แต่ถ้าดึกมันก็จะวายแล้วเป็นตลาดวาย
อ๋อ
ตลาดวาย
อ๋อถ้าตลาด X เป็นไง
เออเมาอีก ฮะไอ้เหี้ย
คือนะพอตลาดตลาดนักเตะท้ายๆอ่ะทีมที่ต้องการนักเตะอ่ะ
ไปไหนเนี่ยไอสัตว์
แล้วทีมที่ต้องการปล่อยอ่ะมันจะปล่อยในราคาสูงเพราะทีมที่ต้องการยังไงก็ไม่ยอมจ่ายเข้าใจป่ะ
ต้องซื้อเพราะมันไม่มีตัว
อะไรอย่างนั้นมันเหมือนมันไม่เหมือนตลาดปลาที่
คือง่ายๆว่าจะไม่ซื้อไม่ได้ ยังไงก็ต้องซื้อไอ้ของทีม
บังคับว่ามึงอยากได้เหรอกูกู
ลิเวอร์พูลยังไงต้องบังคับซื้อถูกป่ะ
กู
ต้องบังคับซื้อ
ก็ใช่บังคับซื้อแต่ว่ามันก็เป็นไปได้ที่จะไม่ได้ไงมันก็เป็นมีสิทธิ์ไงก็ไอ้
อืม
อ๋อทั้งฤดูกาลทั้งฤดูกาลไม่มีก็ต้องเล่นสลับกันมาอย่างนั้น
คู่ขายมันไม่ขายอะ ก็ใช่ก็คือถ้ามันหมดมันหมดมันหมดเขตในการซื้อ
ก็ต้อง
โอ้โ
แล้วอ่ะ
rotation นัก
ห
มันก็ซื้อไม่ได้ก็ต้อง
เตะที่มีอยู่
ไอ้เหี้ย
ไปรอตลาดเปิดอีกทีหนึ่ง
ก็ต้อง
อย่าง
มึง
มารี
ตลาดพระรามห้าเปิดตอนตีห้าเงี้ยมึงก็ต้องไปตอนตีห้า
ก็มึงก็ต้องก็ต้องไอ้นี่ไง
มันมีสองทาง
เออ
ไม่ปรับนักเตะที่มีอยู่
ตลาดตลาดวัดหูช้างเปิดตอนเย็นสี่โมงเงี้ยมึงก็ต้องไป
กูจริงจังอยู่นะ
เออไอ้เหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัส
สี่โมง
คือสองทางคือไม่ปรับนักเตะที่มีอยู่มาเล่นแทนก้อยก็ดันเด็กขึ้นมามันมีแค่นั้น
โอ้โห
แต่ระยะยาวมันไม่ได้ไงเพราะว่ามันไม่ใช่กลางธรรมชาติ
เอา นี่ อาร์เซนอลนะเตะคู่แรกหกโมงครึ่งเจอฟอเรสต์แล้วก็จะมีพวกเชฟฟิลด์
คู่แรก
เชฟยูอ่ะเจอพาเลตบอลมัดเจอเวสต์แฮม
ที่กูถึงชวนมึงไปขัดรถวันเสาร์ไง
แฮมเฮ้ยเวสต์แฮมนี่น่าดูนะ
อืมไบรตันไบรตันกับลูตัน
เออเออเออ น่าดู
ลูตัน
อืม
เอเวอร์ตันกับฟูลแลมแล้วก็มีนิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่าน่าดูนะไอ้เหี้ยเสริมดีนะวิลล่าก็เสริมดีนิวคาสเซิลก็ดีนะ
นิวคาสเซิลแอสตันวิลล่าอ่ะ
เออแล้วก็วันอาทิตย์จะเป็น
นิวคาสเซิลเล่นดีตั้งแต่ฤดูกาลที่แล้ว
เบนฟอร์ดกับสเปอร์
ใช่
เล่นฟอร์สเปอร์
แล้วก็เชลซีกับลิเวอร์พูลบิ๊กแมตช์
อืม
วันอาทิตย์นะสี่ทุ่ม
วันอาทิตย์กี่โมงสี่ทุ่ม
สี่ทุ่มครึ่ง
อ๋อนี่คือเตะวันเดียวกันเลยเหรอแต่ว่าไล่เวลามา
ใช่
อืม
แล้วก็คืนวันจันทร์แมนยูกับวูฟ
ตีสอง
นี่แหละ
กลัวจะวูบไปเลยแมนยู
เฮ้ยมึงพวกมึงไปถ่ายด้วยอาร์เซนอลกับเชฟฟิลด์วันเสาร์ไปถ่ายด้วย reaction
ก็ไปบ้านแซมไอ้บ้านแฟมมา
ก็ไปบ้านไอ้แฟมอ่ะเออ reaction
มันเสาร์เหรอ
หกโมงครึ่ง
ไปลาดลี
หกโมงเช้า
มึงไม่อยู่ไม่เป็นไร
ไปลาดลี
หกโมงเช้ามาก่อนเลย
เพราะช่องเรามันเป็นอย่างนี้แหละคือคลิปมันก็มามาหายหายอยู่แล้วมันไม่ได้ต่อเนื่อง
สวนบิณฑบาต
อืม
ขนาดนั้นไงเออ
เอา reaction ตอนมาดูกูดูแมนยูมาแทรกได้ปะ
เออ ตอนแรกเนี่ยคนดูนี่หลักหมื่นแล้วก็มาเหลือหลักพัน
อืม
หลักร้อยตอนนี้เหลือหลักสิบละไม่เป็นไร
อืม เฮ้ยเดี๋ยวก็มีเชื่อกูดิ
เฮ้ย
เฮ้ยมีมีอะไรมีอะไร
พี่ มึงคุยอะไรอ่ะ
ไม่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 มึงไม่
ไปไปไร้สาระไอ้เหี้ย
อ่าฟันธงดิเอาเอา
เออ
ให้มือมึงเอาเบิร์นลี่กับแมนซิตี้
อ่ะอ่ะอ่ะ โอ้โห
ใครชนะ
ไม่รู้จักก่อนหรือเปล่ารู้จักเบอร์รี่หรือเปล่า
เฮ้ยให้มันไปก็ต้องให้มันนี่นะเบิร์นลี่ไง
รู้จักเบอร์ลี่ แมนซิตี้อยู่แล้วมันต้องแมนซิตี้อยู่แล้ว
แมนซิตี้ อาร์เซนอลกับฟอเรสต์
อานอนเอาแข็งเลย
อ่า เชฟยูกับพาเลต
พาเลตคริสตัลพาเลต
พาเลตนะ
มันต้องตีกลองด้วยนะ
บอลมัดกับเวสต์แฮม
เวสต์แฮม
มาเวสต์แฮมนะไบรตันกับลูตัน
โหอันนี้ลูตันไม่รู้อ่ะแต่ว่ารู้จักไบรตันไบรตัน
อ่าไบรตันชนะนะ
ไบรตัน
เอเวอร์ตันกับฟูลแลม
ฟูแลม
อ่าฟูลแลม
กูไม่ให้เอเวอร์ตันอะ
นิวคาสเซิลกับแอสตันวิลล่า
นิวคาสเซิล
เบนฟอร์ดกับสเปอร์
สเปอร์
เชลซีลิเวอร์พูล
เออ
ลิเวอร์พูล
เฮ้ยเดี๋ยวเล่นบ้านเชลซีนะ
มั่นใจมึงกูมั่นใจลิเวอร์พูล
กูไอ้เหี้ยกูเริ่มไม่มั่นใจแล้วไอสัตว์นี่เชียร์ลิเวอร์พูล
มึงอวยเพื่อนเปล่า
ไม่ได้อวย
เปิดเปิดมา
ลิเวอร์พูลกูมั่นใจ
เจอเจอหนักเลยเหรอ
เออนัดแรกเลย
ตอนเนี้ยเปิดฟอร์มมา
อ่าแมนยูกับวูฟ แมนยูวูฟแฮมตัน
โอ้โห ยากเลยว่ะ
ไม่ได้กดดัน
มึงจะคิดเหี้ยอะไรยากวะไอสัตว์แมนยูเล่นในบ้าน
เอาแมนยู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 
โอ้
ไม่รู้จักวูฟหรือเปล่า
รู้จักไอ้กูก็ฟอร์มให้มันไอ้นี่หน่อยเออเพื่อนแมนย
อ่าไม่เดี๋ยวเดี๋ยวมีคอนเทนต์นิดนึง คอนเทนต์เสนียนเลย
ู
เฮ้ยเดี๋ยวเราจะจะ
แมนยูอยู่แล้ว
จะจะพยายามแบบมาคุยก่อนเกมก่อนแล้วก็แล้วก็เดี๋ยวหลังเกมมาคุยอีกรอบหนึ่งสรุปสถานการณ์จะต้องทำงี้นะ
เออ
ไฟบังคับนะคือทุกสัปดาห์ต้องมีสองตัวนี้นะลงช่องนะ
อืมก่อนบอลเตะ
เออก่อนบอลเตะก็คือวันไหนก็ได้
เป็นแบบโทรออนไลน์อย่างงี้ด้วย
พฤหัสพฤหัสก็ได้วันศุกร์ก็ได้ต้องลงคลิป
อืมอืม
นะบอกไว้อย่างนี้นะ
เออ
แล้วก็วันจันทร์หรือวันอังคารต้องมาทำหลังเกมนะ
อืม
เอาให้ชัดนะคุยนะ ไอสัตว์ไม่ใช่ทำปุ๊บหายนะไม่เอานะ
ไอ้แต่ ว่าเพื่อนไม่ว่างทำไงล่ะก็เป็นจังหวะไหนที่คนไม่ครบก็
ก็เลื่อนนัดได้มันจะไม่ว่างกันไม่ใช่ก็มึงไม่ว่างก็ไม่เป็นไรไง
ก็ไอ้นี่ ก็วิดีโอคอล
ไม่ก็มึงไม่ว่างก็ไม่เป็นไรไง มึง
ไม่
สำคัญอะไรอ่ะ
หมายถึงคนอื่น
อ๋อ
ไมค์มึง
ด้วย
โอ
เอา
ไอ้สัส
เคโอเคโอเค
ไมค์มันมาถ่ายอันนึงเนี่ย ทิ้งไว้นี่ก็ได้นะไอ้เหี้ย
โอเคโอเค ฝากช่องหน่อย กดไลค์กด subscribe
โทรป่ะ
โอเคครับก็ฝากด้วยนะครับกับช่องทีมรักนะครับใครที่ชื่นชอบนะครับคลิปการพูดคุยแบบนี้นะครับหรือไม่ก็เป็น react ต่างๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
อื้อหือ
นะครับผม วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ
ดีครับ